ถึงแล้วครับ Cube Dive Hotel นะครับ ก็เดี๋ยวเราจะมาดำน้ำในสระที่ลึกที่สุดของไต้หวันนะครับที่นี่ แล้วก็มานอนพักที่นี่ด้วยนะครับ
ก่อนอื่นเลยนะครับ เราก็มาเช็คอินเข้าพักที่โรงแรมก่อนนะครับ จากนั้นก็เซ็นเอกสารในการดำน้ำครับ
ครับ หลังจากเช็คที่โรงแรมนะครับ ก็มา กรอกเอกสารเกี่ยวกับเรื่องดำน้ำนะครับ อันนี้คีย์การ์ดที่เราได้มานะครับ
ไปห้องพักกันดีกว่าครับ เราพักกันอยู่ที่ชั้นสอง เราสามารถใช้คีย์การ์ดนะครับ แตะเข้าออกในส่วนของที่พักได้ ที่พักที่นี่นะครับก็มีอยู่หลายแบบนะครับ ทั้งเป็นห้องเดี่ยว ห้องคู่ หรือห้องกลุ่มนะครับ สามารถเลือกได้ว่าจะพักแบบไหน ครับสำหรับคืนนี้นะครับ ผมก็เลือกพักเป็นแบบห้องคู่แบบ bunk bed นะครับ ก็จะมีเตียงอยู่สองชั้น
อันนี้เข้ามาอยู่บนเตียงนะครับ ก็จะมีทีวีเนาะ แล้วก็มี เอ่อกาน้ำให้นะครับ มีโทรศัพท์ แล้วก็เตียงนุ่มๆ แล้วก็หมอนนะครับ ถือว่านอนสบายเลยนะครับ
ในห้องพักก็จะมีแอร์แล้วก็ห้องน้ำในตัวนะครับ สำหรับพวกแปรงสีฟันยาสีฟันนะครับ ก็ไม่ได้มีให้อยู่ในห้องน้ำนะครับ แต่สามารถขอได้ที่เคาน์เตอร์ตอนเช็คอินนะครับ
อันนี้เป็นภาพจากมุมสูงนะครับ เป็นล็อบบี้ อันนี้พักอยู่ชั้นสองครับ ก็สามารถเดินขึ้นหรือลงบันไดได้เนาะ ไม่จำเป็นต้องใช้ลิฟต์ครับ ที่นี่ก็จะมีลานอุปกรณ์ดำน้ำ
ที่นี่ก็มีร้านขายอุปกรณ์ดำน้ำด้วยนะครับ
ข้างล่างก็จะมีที่ให้นั่งพักผ่อนนะครับ ก็มี บรรยากาศที่โอเคเลย อันนี้ก็เป็น layout ของสระนะครับ
เราควรจะไปก่อนเวลานัดลงสระประมาณ ยี่สิบ นาทีนะครับ เพื่อตรวจสอบเอกสารอีกรอบหนึ่ง รวมทั้งจัดเตรียมอุปกรณ์เพื่อดำน้ำครับ
อุปกรณ์ครับ เดี๋ยวเตรียมลงแล้ว พร้อมแล้วครับ เตรียมลงสระกันดีกว่า
ในส่วนของสระนั้นนะครับ ก็จะแบ่งความลึกเป็นระดับ หนึ่งจุดสาม เมตร สาม เมตร เจ็ด เมตร สิบเอ็ด เมตร และ ยี่สิบเอ็ด เมตรครับ ที่ เจ็ด เมตรเนี่ยก็จะมีการจำลองเป็น wreck dive นะครับ แล้วก็ที่ สิบเอ็ด เมตรเนี่ยก็จะมีการจำลองเป็น cave dive นะครับ ก็สำหรับในระยะ เจ็ด เมตร แล้วก็ สิบเอ็ด เมตรเนี่ย การดำเนี่ยก็ควรจะมีไฟฉายด้วยนะครับ นอกจากนั้นแล้วนะครับ ในสระก็มีกระจกบานใหญ่ที่สามารถมองเห็นวิวนอกอาคารได้ด้วยครับ สำหรับใครที่อยากลองดำสกูบ้านะครับ ก็สามารถมาลองที่ Dive Q ได้นะครับ หรืออยากฝึกดำแบบ freedive ก็ได้ด้วยเช่นกันนะครับ ตะกี้ลงไปที่ ยี่สิบเอ็ด เมตรนะครับ ขอทำ safety stop ก่อนขึ้นน้ำครับ พอดำน้ำเสร็จนะครับ ก็ออกไปหาอะไรกินที่ Family Mart ใกล้ๆโรงแรมแล้วก็กลับไปนอนครับ
ครับ ก็ออกจากโรงแรม Dive Q แล้วนะครับ แล้วก็มื้อเช้าเนี่ย โรงแรมเขาจะมีเป็นเอ่อ breakfast ที่มาจากแมคโดนัลล์ให้นะครับ มีแฮมหนึ่งชิ้น แล้วก็มีเครื่องดื่มหนึ่งแก้วครับ
ถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ทเวนตี้ไฟว์ plus Journey ด้วยนะครับ